เกะทั้งสองฟังเลยฉันเดาว,ว่าน่าจะเป็นทัพหน้าของพระนเรศวรประทะกับทัพผงสวดีแน่ๆเลยพระนเรศวรหมายถึงพระนเรศวรที่เราเพิ่งเจอมาน่ะหรอใช่ๆนั่นไงนั่นไงที่ทองช้างอยู่ตรงนั้นไหน,ไหนตรงไหนน้องสาราย18มกราคมพุทธศักราช2135รัชกาลสมเด็จพระนเรศวร ท่านฝากองทัพข้าศึกมาหยุดอยู่ต่อหน้าช้างของพระมหาอุปราชามีข้าศึกล้อมเต็มไปหมดพระเจ้าพี่เราจะยืนช้าในร่มไม้อยู่ใหญ่เล่าเชิญออกมาทำยุทธาถีให้เป็นกิจยศคงไว้ในแผ่นดินเถิดภายภาคหน้าต่อไปจะไม่มีพระเจ้าแผ่นดินใดจะกระทำาคชยุทธ์อีกแล้วเช่นเรา ช่างของสมเด็จพระเรนเรศวรเล็กกว่าต้องเยอะจะสู้ไหวหรอ นั่นคือเจ้าพระยาชัยานุภาพเลยนะถึงตัวจะเล็กกว่าแต่ก็สู้ไม่ถอยเลยนะคอยดูสิ เม่พ่อแม่ของหลานส่งขนมนมเนยมาให้เยอะแยะเลยโอ้มีอะไรกันเหรอดึกเด็ก,ดกปู่ครับพันธเรีสวนทรงที่น่าดูเลยนะครับรบชนะพระมหาอุปราชาทางทั้งที่ช้างก็ทรงตัวเล็กกว่าแถมยังหลงเข้าไปกลางกองทัพของศัตรูด้วยสุดยอดมากเลยนะครับเออหนูเพิ่งเล่าให้เม่ฟังนะคะโอ้จริงๆแล้วตอนนั้นกองทัพของพันเรศวรมีจํานวนน้อยกว่าผู้พม่ามาก,มากแล้วไพร่พนเองก็อ่อนแรงเต็มที่แล้ว ถ้าคืนยืดเยื้อต่อไปคงต้องแพ้แน่ๆดังนั้นพระนเรศวรจึงท้ารบกับพระมหาอุปราชาเพื่อรักษาชีวิตของคนไทยในสนามรบยังไงละ่ะอย่างนี้นี่เองยังมีอีกหลายตอนใช่ไหมครับมผมรู้มาแค่ตอนหลังทักเออ่ทักอะไรนะตะว,วนันที่ท่งประกาศเอกราชนะ่ะอ๋อก็หลังทักซีโนโทกไงใช่ๆกับตอนทำยุทธาถีตอนอื่นๆยัง,ยงไม่ได้ดูเอ้เอตะวันยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยครับปู อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูหนังด้วยกันไหมเด็กๆเ,เริ่มตั้งแต่ทรงพระเยาวแล้วก็ถูกส่งตัวไปเป็นองค์ประกันที่หงสาแล้วก็นี่ไงเด็กๆปู่มีวิดีโอครบเลยนะดูสิโอ้อโหสุดยอดไปเลยครับปู่ดีเลยครับดูด้วยกันนะตะวันอืมได้สิถ้าหนูหนังแบบนี้ฉันไม่กลัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นกรรษัตริย์นักรบที่เก่งกาแลกล้าหาญ การตัดสินใจของพระองค์ทำให้อยุธยาเป็นเอกราชอีกครั้งปู่สอนบอกว่าเพราะพระองค์อยุธยาเลยแข็งแกร่งแบบนี้อีกนับร้อยปีอยากรู้แล้วสิว่าพรุ่งนี้ปากาขนนกจะพาไปที่ไหนอีกหน้าแต่ไม่ต้องพาไปสมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้วนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะตื่นแต่เช้ามาดู ขึ้นตะว,วันอยากเป็นทูตค่ะจะได้ไปหลายๆประเทศเลยต้องหัดภาษาอังกฤษไว้ oh. I'm forgive me. sorry. Please ตอนนี้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขได้กับพราะพระเอกาทศรถถสข่านทรงเป็นทั้งอนุชาและสหายศึกลบเคียงบาเคียงไรกับพระนเรสูนต่อสู้จนฟื้นคืนเอกราชมาให้เราได้นะสิ <c oughs>